เราว่าการเดินทางก็ช่วย แต่ว่ามันอาจจะช่วยในลักษณะของแป๊บหนึ่ง อันนี้ในเคสของเรานะ สมมุติเราเครียดมากเลยเราทำงานอยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ย ได้ออกไปเที่ยวสักนิดสักหน่อย ไปทะเลไปภูเขา เราก็จะรู้สึกดีขึ้นแป๊บหนึ่ง แต่ความจริงเราก็ต้องกลับมาอยู่ในที่ที่เดิม เจอกับคนเดิมๆ สภาพแวดล้อมเดิมๆ มันก็ปะทุขึ้นมาอีกใช่ไหม มันไม่ใช่การแก้ไขปัญหาหรือสร้างความสุขแบบยั่งยืนอะ แล้วว่ามันเป็นวิธีการ approach ปัญหามากกว่าที่มันจะช่วยได้ คือเวลาเรามองปัญหาปัญหาหนึ่งอะ มันจะมีวิธีการมองอะว่าแบบ ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วย ทำไมนายฉันต้องเป็นอย่างนี้กับฉันด้วยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราปรับที่การ approach ปัญหาว่าเอาวันนี้ฉันมาทำงาน ทำงานให้ดีที่สุด แค่นี้ เราก็อาจจะกลายเป็นว่าเรื่องนายไม่สำคัญไปเลยก็ได้ ดังนั้นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนอาจจะกลับมาดูที่มุมมองต่อชีวิตของเรามากกว่า อาหารดีๆ <laughs> ส้มตำเด็ดๆสักจานอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเป็นอะไรที่เหมือนแบบเป็นแรง สุบขึ้นมาในร่างของเราอะไรเงี้ย บางทีเราอ่อนล้าเราก็ลืมไปนะว่า รู้สึกว่าตัวเองเครียดอ่อนล้าเหลือเกิน บางทีคือลืมกิน บางทีคือลืมพักผ่อน ดังนั้นเวลาที่เราอ่อนล้าเราต้องกลับมาดูว่าเราอ่อนล้าเพราะอะไรกันแน่ เออ เพราะเราเครียดใช่ไหม นอนไม่หลับใช่ไหม ดังนั้นคำว่าอ่อนล้า มันอาจจะต้องมันเป็นองค์รวมอะ เออ ทั้งในเชิงความสัมพันธ์ งาน ความรัก เศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่ ทำไมเราถึงรู้สึกอ่อนล้ากับการใช้ชีวิต อาจจะเป็นเพราะมุมมอง ว่าเราต้องการอะไรจากชีวิต ถ้าเราต้องการมากกว่าที่ชีวิตปกติพอจะให้ได้ แค่คิดก็เพลียแล้ว ชีวิตคือเราเป็นคนที่ทำงาน แต่เราต้องการ Lamborghini สมมุตินะ เราต้องการกระเป๋าหลักล้าน แค่คิดก็เหนื่อยแล้วนะ มันเป็นวิธีการมองว่าเราต้องการอะไรอ่ะ อันนี้ทำให้เราอ่อนล้า แต่ถ้าบางทีเราไปเทรนตามบริษัท สิ่งที่เราชอบถามก็คือว่าฝันของคุณคืออะไร มีอยู่คนนึงบอกว่าฝันคือมีสุขภาพแข็งแรง เฮ้ย มันเป็นอะไรที่ทำได้เลยอ่ะ แล้วมันฟังแล้วมันก็ไม่อ่อนล้า เนื้อปะ <laughs> มันฟังแล้วมันก็คือโอเค เดี๋ยวทำงานเสร็จแล้วไปตีแบดกับเพื่อนก็สุขภาพแข็งแรง ดังนั้นปอนว่าคำว่าอ่อนล้ามันมาจาก สิ่งที่เป็นอยู่เทียบกับสิ่งที่เราอยากจะให้เป็น แล้วมันสมดุลกันแค่ไหน ถ้ามันหนักอย่างนี้มาก มัน แค่คิดก็อ่อนล้าแล้วอะ เอ่อ คิดว่าการจด journal ตอนกลางคืนนะคะ มีสมุดสักสมุดหนึ่งเป็นสมุด journal แล้วก็เขียนนะคะว่านี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง บางครั้งเนี่ยเราพูดว่าโอ๊ยเครียด แต่ไม่รู้นะว่าเครียดเรื่องอะไร การทำ journal อ่ะจะทำให้เราเห็นว่า ความรู้สึกนั้นเนี่ยมันจำแนกออกไปยังไง มันมีที่ไปที่มายังไง แล้ววันนี้เราจัดการกับมันอย่างไร คือตอนเด็กๆเวลาเราเครียดเราก็เครียดเลย การรับมือก็คือนั่งเครียด <laughs> เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีทางออกอะไร เครียดก็คือเครียด แต่พอเราโตขึ้นแล้วเนี่ย เราเริ่มรู้แล้วละ ความเครียดมันมีที่มา เราอาจจะต้องกลับมานั่งทบทวนกับตัวเองว่า โอเค ความเครียดมาจากอะไรบ้าง ความเครียดออกมาว่าเป็นความเครียดที่เราจัดการได้ไหม หรือจัดการไม่ได้ ถ้าจัดการไม่ได้ ปล่อย แต่ถ้าเราจัดการได้เราก็ทำ การทำ journal เนี่ยค่ะ มันจะทำให้เรากลับมาทบทวนว่า เฮ้ย ตกลงที่เครียดนี่คือเราทำอะไรกับมันได้จริงหรือเปล่า อืม